บอกก่อนนะ เรื่องเหมือนโดนรวบเนาะ
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนมันนานๆยืนไม่ไหว
ได้ยืนได้ครับยืนได้
โอเคอ่ะ5 4 3 2นะอ่ะโจอี้
ครับ
ถ่ายรูปยังไงให้เหมือนโดนรวบล่ะ
โอ้ยผมอยู่แล้วครับคือจริงๆเนี่ยเราเนี่ยเวลาแบบผมขับรถผ่านด่านเนี่ย ขับรถผ่านด่านตำรวจเนี่ยเราจะโดนตำรวจโบกอยู่เรื่อย จนเปิดกระจกลงมาเนี่ยก็ตำรวจก็จะแบบ เฮ้ยเอ้ยอุ้ยโจอี้นี่หว่าอ๋อผมบอกผมไม่ได้ดื่มครับผมไม่ดื่มตลอดครับผมแบบจะเป็นคนแบบมีพิรุธตลอดขวัญใจตลอด
เล่า moment ที่ตำรวจมาขอถ่ายรูปหน่อย
วันนั้นนะเออเพราะว่า
แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบ่อยๆว่า จะมีบ่อยๆว่าแฟนคลับมีเป็นตำรวจอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
พี่ๆเขามาขอถ่ายรูปอะไรแบบนี้เราด้วยความที่ลุกเวลาผมขึ้นบนเวทีผมจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีน
ชิว
ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมอะไรเลยก็เอาตรงนั้นแหละพี่เดี๋ยวงั้นผมขอถ่ายรูปพี่ๆลงไอจีหน่อยนะเขาก็บอกพี่ๆเขาก็พอถ่ายเท่านั้นแหละ พอดูอีกทีทำไมมันไม่เหมือนเราถ่าย
ๆเหมือนโดนรวบ
รูปวะเหมือนโดนรวบวะอะไรแบบนี้ครับมันก็ออกมามันก็ฮากันไปครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันจะเป็นมีมว่าคนพูดถึงว่าอ้าวประเด็นเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ตก ตก
ผม ก็จริงๆก็แบบประมาณแบบว่าผมก็อยากเกรียนด้วยอยากลงแบบเกรียนๆว่าแบบนี้สมมติถ้าสภาพโจอี้ภูวศิษฐ์นี่ได้ยินถ่ายคู่กับตำรวจมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็เดาออกว่ามันจะเป็นอย่างนี้
อ่า feedback จากคอมเมนต์ก็หลายคนก็เข้ามาบางคนแบบแซวเยอะมากอะทั้งพี่เราด้วย
ได้ครับ อุ้ยคือถ้าไม่มีพี่แบงค์รัฐวิทย์อยู่ข้างหลังที่ยิ้มมาคือผมโดนรวบเลยนะ
อ่า มันเหมือนเลยใช่ไหม
เออ
ถ้ายืนไขว้หลังอย่างนี้ก็คือคนโดนรวบอ่ะ
เออ
ก็คนเก่งๆเนาะทำท่าทางเก่งเหมือนกัน
เก่งครับผมพอเจอตำรวจอะไรเก่งทุกทีเพราะเมื่อก่อนนี่ขวัญใจด่านตรวจของจริงครับ
อ๋อ
เป็นเพราะว่าหน้าตาเรา
ด้วยบุคลิกด้วยหรือเปล่า
เป็นด้วยเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเมื่อก่อนนี่แบบผอมอะไรแบบนี้ก็จะแบบไปที่ไหนเนี่ยตำรวจก็จะโบกมาตลอด
moment ที่ตำรวจเดินเข้ามาหาตอนนั้นคิดอะไรอยู่
มันก็จะ
เพราะแบบทีแรกเขาก็เดินมาเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะก็คิดอยู่ก็เขาบอกว่าแฟนผมชอบมากเลยเขาขอถ่ายรูปพี่เขาได้เลยครับพี่ได้เลยครับขอถ่ายเสร็จปุ๊บงั้นผมขอถ่ายรูปพี่ด้วยนะครับ
อ่า
เอาถ่ายปุ๊บผมก็เอาลง IG เลย
คอมเมนต์ในโซเชียลไงบางหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบเหมือนมันมีหลายด้านมากบางคนก็บอกตกใจมาก
ในโซเชียล ตกใจบางคนก็ตกใจ
โดนคดีอะไรหรอ
นี่งงมากเลยแบบบางคนก็เมนอุ้ยถ้าเห็นนะแบบแรกนะถ้าไม่เห็นคนข้างหลังนะนึกโดนจับจริงๆนะแล้วผมก็เนี่ยแหละแล้วที่ฮากว่านั้นอีกคือผมถอดถุงเท้าออก
อ่า อ่า
แล้วอีกข้างไม่ได้ถอดรีบเข้าเส้นก็ผมถอดข้างที่ผมเจ็บเท้าออก
อ่า
ผมจะใส่สองข้างถอดที่ข้างที่เจ็บเท้าออก ก็ลืมถอดอีกข้างซ้ายนึกว่าถอดหมดแล้วก็ยืนก็ไปเซเว่นแล้วก็ใส่ถุงเท้าข้างเนี่ยคนก็แซวกันสนุกก็ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันได้รอยยิ้มไปครับ
อ่า
ต่อไปต้องปรับลุคหรือว่าต้องเปลี่ยนท่าโพสไหมคะ
<laughs> เออ
ก็น่าจะไม่ครับเพราะวันนั้นด้วยแหละผม ช่วงที่ขาพลิกอ่ะผมไม่ได้อาบน้ำไปโชว์เลย
อ่า อ๋อ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ใช้ชีวิตทั้งวันใช้ชีวิตทั้งวันแล้วก็
เออ มันก็เลยดูโทรมไปหน่อย
มันใช่มันขี้เกียจอาบน้ำแล้วมันก็จะดูโทรมไปหน่อยครับ
ชูสองนิ้วหน่อยมันจะได้ดูแบบไม่โดน
เออรอบหน้ามาถ่ายรูปเอาชูสองนิ้วไง
ต้องเปลี่ยนท่าไหมคะ
โอ๊ยเวลาผมเห็นแบบพวกแบบพี่ๆที่เป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ผมจะ
เราจะเก่งไปอัตโนมัติเหรอ
เกรงใจ
เกรงอัตโนมัติพี่แบบเวผม
ไม่กล้า
แค่ผมขับไปผ่านเจอด่านล่าสุดที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมาเจอด่านเปิดโบดื่มมาหรือเปล่าผมไม่ได้ดื่มครับไม่ได้เอ้าโจอี้
ไม่รู้หรอ
ผมเรียกผมลงไปผมไม่ได้ดื่มนะครับผมไม่ได้ดื่ม
เรียกลงไปเพื่อ
ไปถ่ายรูปผมก็
อ๋อแค่นั้น
แต่ เราลุกหลีกไปก่อน
ลูกลิกมีพิรุธก่อนนะครับก็ผมยังเป็นคนอย่างนี้ครับก็แบบ <laughs> มีพิรุธ
ตัวเอง
เออ
นี่
คิดว่าแฟนของตำรวจคนนั้นนะคะที่ว่าเอารูปไปให้ดูอ่ะเขาจะบอกแฟนเขาว่าอะไรอ่ะ
ก็อ๋อได้ผู้ต้องหามาจากไหนครับเนี่ยก็บอก
พี่ป๊อปก็ไม่พลาดเข้ามาแซว
เออ พี่ชายเรา
พี่ป๊อปเขาก็แซวเรียกผมอะชอบไปบ้านเขาแล้วก็ไปขโมยไอ้
มะยม
ยังวะเขาเอิ้นยังวะไอ้กฐิน
กฐินยอดกฐิน
ยอดกฐิน ขโมยยอดกฐินข้างบ้านที่อยู่บ้านพี่ป๊อปตลอดขโมยไปเด็ดอยู่แถวนั้นก็แบบพี่ป๊อปเขาก็แซว
แล้วพี่ป๊อปแซวว่าอะไรบ้างเนี่ย
เขาก็สามารถก็แซวว่าเนี่ยข้อหาแบบไอ้ปีนรั้วไปขโมยชะอมหรือเปล่าอะไรเพราะเวลาผมแบบไปหาพี่ป๊อปผมชอบแบบไป
อ่า มีติดไม้ติดมือกลับมา
ติดไม้ติดมือขนาดแบบบ้านเก่าพี่ป๊อปผมยังแบบไม่ได้เข้าหน้าประตูเลยผมเข้าปีนเข้า
เอออ่ะพูดถึงพี่ป๊อปแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พี่ป๊อปเขาบอกว่าเขาฝากโครงการฝากแม่ไว้กับเราพา
ฝากแม่ ไว้กับโจอี้
อ๋อ
เที่ยว
ปรากฏว่าแม่เหนื่อยกว่าเดิม
โอ้ย นี่คือพี่ป๊อปน่ายังไม่รู้ด้วยนะผมเล่าให้ฟังคือผมเข้าไปมันเป็นเมืองเก่าอยู่ที่ญี่ปุ่นผมก็เดินพาแม่ไปพาแม่พี่ป๊อปไปกับแม่ผมเนี่ย3 คนเดินไปเดินไปพอข้ามสะพานไปปุ๊บ มันออกนอก map แล้วเดินไปไกลแล้วแต่ทัวร์เขาโทรมาถามนี่อยู่ไหนแบบอะไรเนี่ยรีบกลับมาทัวร์อะไรเนี่ยไกลจากทัวร์มากผมแบบ เฮ้ยเราต้องลื่นไปทางไหนยืนตั้งนานแบบพาแม่พี่ป๊อปหลง
เขาบอกว่าเหมือนตอนแรกจะฝากเราแต่เขากลับว่า
เหมือนเราเป็นภาระ
ต้องเอาแม่
ใช่
เป็นภาระแม่
ไปฝาก
ใช่ผมกลายเป็นผมเองไปฝากแม่ <laughs> แล้วแม่ก็บอกว่าโจอี้นี่มันแก้แค้นหรือเปล่านี่มันโดนพี่ป๊อปแก้แค้นแม่หรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ย
เราไปทำตัวอะไรให้แม่รู้สึกเป็นภาระหรือเปล่า
<laughs> ก็น่าจะใช่ครับก็เลยบอกว่าแม่ ถ้าแม่มากับผม2 คนที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมพาแม่หลงที่ญี่ปุ่นแน่เลยเนี่ยก็
พี่
คุยกับแม่พี่ป๊อปอะครับก็แม่ก็หัวเราะกันไป
แบบนี้รอบหน้าจะกล้าฝากไหมคะพี่ป๊อป
ต้องฝากครับพี่ป๊อปดุลยพินิจของพี่ป๊อปแล้วแหละว่าแต่ว่าครั้งหน้าผมน่าจะแบบ ก็น่าจะไปกับไกด์อีกเพราะว่าถ้าผมไปเองนี่คือ
ไม่น่ารอด
น่าจะไม่เจอผมเนี่ยผมจะหลงที่นู่น
เพราะพี่ป๊อปเขาบอกจริงๆแม่เขามีแผนจะไปอีก
นะครับ
จะเดินทางเที่ยวอีกอะไรเงี้ยเขาก็เลยกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะฝากเราดีไหม
เที่ยวอีก <laughs> ก็สามารถฝากได้ครับกลายเป็นว่าผมเป็นภาระแม่แทน
อ่ะ
โอเคไหม
เรื่องหนึ่งเรื่องเจ็บขานิดนึงเนาะเห็นบอกว่าบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เอาอีกเลยได้เจ็บขา
โอ้นิดหน่อยครับคือจริงๆโอ้ยมันเจ็บคือผมก็แอบแบบเซ็งมากเพราะว่าเราก็เตะมาทั้งเดือน 3-4 เดือนมันไม่เป็นอะไรมาเป็นวันเดียวคือเป็นท่าที่เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเตะบอลนะครับแล้วท่าเป็นคือผมตัดเข้าจะเลี้ยงไปยิงผมไม่ได้เลี้ยงด้วยมันก็เลยพลิกลงเลยอวยลงอวยลง
ป่วยลงป่วย
ป่วยลูก
เอ็นลงเอ็นลง
ลง เอ็นเอ็นอ๋อเอ็น
เออ มัน
แปลหน่อยลูก
แปลด้วยนะแปลด้วย
เอ็นก็คือเอ็นล้มลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ล้มลงไปเอ็นมันพลิกดังก๊อกเลย
เออเล่นท่ายาก
ผม ท่ายากครับขาหลุดโบกแบบ พี่ลำเพลินนี่เดินมาโจอี้ขาหลุดโบกหรือเปล่าเนี่ยแบบ
แปลด้วยแปลด้วย
เออ
พี่เพลินแบบขามันหลุดมัน
ขาพลิก
ขาพลิก
อ่า
ขาหลุดโบก
ไปเตะกับลำเพลินด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วแบบนี้อาการตอนมันขนาดขนาดไหนหรือว่ามันเส้นมันเอ็นมันพลิกหรือมัน
ไม่มีครับ เหมือนวันนั้นไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าไม่เป็นไรมากกล้ามเนื้อฉีกอะไรแบบนี้ก็ผมก็ดีใจ
ไม่เป็นไรแล้วกันมาฉีกนี่เป็นนะก็เป็นอยู่นะ
เอ็นก็เป็นอยู่นะ
แล้ว
เออถ้า
เป็นอยู่นะ
อันตรายอยู่นะ
ก็มาวันนี้วันที่สี่ก็ดีขึ้นเดินได้ครับวันแรก
แต่ยังเจ็บอยู่
เจ็บอยู่วันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บ ผมได้ปีนขึ้นบ้านตัวเองปีนบันไดอ่ะค่อยๆกระดึบกระดึบมา
เอาปีนอีกแล้ว
ใช่ครับแบบเหมือนค่อยๆเอาตูดตูดขึ้นอ่ะ
<laughs> ถ่าย
ไถตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แต่หมอบอกไหมว่ากี่วันหายอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
หมอบอกว่า
หมดแล้วคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
หมอบอกถ้าระบมผมว่าน่าจะอาทิตย์เดียวอ่ะการระบมนะ
แล้วเวลาไปร้องเพลง
ผมก็เท่านี้ก็
ก็ออกสเต็ปไม่ได้
เอาสเต็ปประมาณ
ก็ยืนนิ่งเลย
ได้แค่ซีกซ้าย
เออ เออ
แต่ว่ามันยังไม่ต้องถึงขั้นต้อง
ซีกขวา
cancel งานหรืออะไรใช่ไหม
ยัง ไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าสบายครับแบบ ยิ่งวันนี้ก็สบายเพราะว่าเดินได้แล้วอย่างที่เห็นก็เดินได้คล่องกว่าเดิมก็น่าจะลงน้ำหนักเวลายืนเล่นพิณแล้วก็เล่นกับพี่ๆแบบได้นะครับผมว่าน่าจะได้เลยได้เลยครับสบายมาก
ได้อยู่เข็ดไหมเข็ดไหมเตะบอลไหนไม่
ไม่เข็ดครับ นี่ก็ พี่ลำเพลินนี่ก็ทักมาชวนอีกเนี่ยหายหรือยังใครแหน่หรือยัง
ยังไม่หาย
ผมก็ยังไม่หายยังแหลนไม่ได้ครับเพราะ
ยังวิ่งไม่ได้
ยังวิ่งไม่ได้ครับเพราะแบบมันยังพลิกอยู่เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์น่าจะได้เจอกัน
โอเค
เอาอีกข้างหนึ่งไหมอีกข้างหนึ่งไหม
โอ้ยอย่าเลยครับครั้งนี้คือผมขอแบบ จะ safe จะไม่แบบไม่โดดไม่อันนี้แล้วไม่ทำท่ายาก เพราะว่าแบบ เป็นบทเรียนแล้วฮะ
อ่า
ก็มีแฟนๆมาเป็นห่วงใยก็ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
อ่ะ หนูตรงช่วงหน้าผาก ซับลูกซับอย่า